สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของวิทยาลัยการอาชีพชุมพวง แผนกการบัญชีค่ะ ปวช 2/1 วันนี้พวกเราจะมากล่าวรายงาน ซึ่งเกี่ยวข้องในรายวิชาการพูดในงานอาชีพค่ะ มีสมาชิก 5 คนดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนิชาทองนอกเลขที่04ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัสยาแกนมันค่ะ เลขที่16ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาสินีเสริมศรีค่ะ เลขที่ 20 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหยงน้อยรุ่งแพรค่ะ เลขที่24ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิสรุตธรรมประดิษฐ์ เลขที่ 30 ครับ
ต่อไปนี้จะเป็นการกล่าวรายงาน พิธีไหว้ครูของวิทยาลัยการอาชีพชุมพวง ประจำปีการศึกษา 2563 วันพฤหัสบดีที่ 14 มกราคม พศ 2563 เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉันนางสาวนิชาทองนอก ในนามของคณะกรรมการจัดโครงการวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2563 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีไหว้ครูของวิทยาลัยการอาชีพชุมพวงในวันนี้ และขอนำเรียนความเป็นมาของการจัดงานเพื่อทราบดังนี้ โดยวิทยาลัยการอาชีพชุมพวง ได้เล็งเห็นความสำคัญของพิธีไหว้ครู เพื่อเป็นการบูชาครู ซึ่งเป็นพิธีที่ศิษย์จะได้แสดงความเคารพต่อครู ยอมรับตนเป็นศิษย์ตั้งแต่เบื้องต้น ทำให้เกิดความรักความเมตตาต่อศิษย์และต้องการมอบวิชาความรู้ให้แก่ศิษย์อย่างเต็มที่ พิธีไหว้ครูจึงเป็นเหมือนการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ วิทยาลัยการอาชีพชุมพวง จึงได้กำหนดจัดพิธีไหว้ครูเป็นกิจกรรม โครงการวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียน เพื่อปรับพื้นฐานนักเรียนนักศึกษาในภาคเรียนแรกของปีการศึกษา และจะกำหนดจัดเป็นประจำทุกปีต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ประกอบพิธีเปิดโครงการและคำกล่าวให้โอวาทตามลำดับขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนคณะครูทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักทุกคน ในนามของครูทุกคนดิฉันรู้สึกภาคภูมิใจและซาบซึ้งใจที่นักศึกษาได้มาร่วมพิธีไหว้ครูพร้อมเพรียงในวันนี้ พิธีไหว้ครูหรือบูชาครูเป็นพิธีสำคัญตามประเพณีไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ และมีอยู่ในแทบทุกสาขาอาชีพของคนไทย โดยจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ได้แสดงความกตัญญูกตเวที แสดงความเคารพ ยอมรับนับถือต่อครูอาจารย์ว่าท่านเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและความรู้ ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการ จึงพร้อมใจกันปรนนาตัว รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้บรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้ และการที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครู ครูเกิดความรักเมตตาต่อศิษย์ อยากมอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มที่ พิธีไหว้ครูจึงเป็นเหมือนการประกาศความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ ที่จะยั่งยืน ตลอดไป ตามประเพณีพิธีไหว้ครูที่มีมาตั้งแต่โบราณนี้ ผู้เป็นศิษย์มักจะมีการเตรียมดอกไม้และสิ่งของต่างๆ 4 อย่าง มาเป็นเครื่องบูชาครู ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีนัยสำคัญอันเป็นมงคล และเป็นข้อเตือนใจให้กับผู้เป็นศิษย์ได้แก่ หญ้าแพรก หมายถึงขอให้ศึกษาเรียนรู้ได้เร็วเหมือนหญ้าแพรกที่โตได้เร็ว และทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ ทนต่อการเหยียบย่ำซึ่งเปรียบเสมือนคำกล่าวตักเตือนของครูอาจารย์ ดอกเข็ม หมายถึงขอให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมเหมือนชื่อของดอกเข็ม ดอกมะเขือ หมายถึงขอให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนดอกมะเขือ ที่คว่ำดอกลงเสมอเมื่อจะออกผล ข้าวตอกหมายถึงขอให้ตั้งใจ รับการอบรมจากครูอาจารย์ เพราะในการศึกษาครูต้องอบรมศิษย์ ควบคู่ไปกับการให้ความรู้ด้วย อบเพื่อให้สุก รมเพื่อให้หอม เช่นเดียวกับการทำข้าวตอกสีขาวที่ถูกคั่วออกจากข้าวเปลือก ด้วยความสำคัญของพิธีดังกล่าวทำให้ในช่วงเปิดภาคเรียนการศึกษา ปีที่ 1 ของทุกปีวิทยาลัยการอาชีพชุมพวงของเรากำหนดให้มีพิธีไหว้ครูขึ้นเป็นประจำปี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2563 ของวิทยาลัยการอาชีพชุมพวง ณ บัดนี้ค่ะ